ช่วยๆผมโหวตอย่างนึงนะครับ ผมกำลังคิดว่าผมจะ restore M5 คันนี้ทำสีอะไรดี มีสีอยู่ประมาณ 3 สีนะครับ 1 ก็คือ Emerald Red ตามที่น้องขึ้นอันนี้เลยครับ 2 คือสีน้ำเงินเป็นน้ำเงินเลอมังหรือสักอย่างหนึ่งตามน้ำเงินเฉดนี้เลย 3 สี basic ของเขาก็คือ Metallic Grey ธรรมดานะครับหรือสีบรอนซ์ช่วยกันโหวตหน่อยจะเอาสีแดงเบอร์1นะครับน้ำเงินเบอร์ 2 หรือสีเทาเบอร์ 3 ดี เดี๋ยวมาดูครับว่าโปรเจกต์จะเริ่มยังไงครับ เนมจากช่อง No Name นะครับ เทปนี้กิเลสตัวเองล้วนๆครับ รีวิวรถในฝันไปหลายรุ่น ผมว่าเป็นรถในฝันที่ผมเจอและผม in love มากตั้งแต่ครั้งแรกครับ วันนี้ผมจะมาเริ่มต้นโปรเจกต์แล้วครับ รีวิวโปรเจกต์ BMW M5 E39 ครับ ผมอ่ะเป็นคนชอบ M3 มาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ใครขับ M5 เนี่ยถือว่าหรูหรามาก แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบในตัว M5 แล้วก็รถอีกหลาย ๆ รุ่นนะครับก็คือเครื่อง V8 ผมเคยชอบ Audi RS ตัว C5 C6 เนี่ยซึ่งเขาใช้เครื่อง V8 หรือ V10 นะครับผมอยากได้มาตั้งแต่เด็กๆซึ่งมันก็หาไม่ได้จริงๆหรือใครมีอยากขายบอกนะครับ Audi RS6 เนี่ย C5 เนี่ยเป็นรถในฝันที่ผมอยากได้แต่พอมาเจอคันนี้ครับมันเป็นรถเครื่อง V8 ที่ขับสนุกและ firm มากแล้วในประเทศไทยหายากมากครับคือ BMW นะครับ M5 E39 นะครับ BMW M5 เนี่ยเท่าที่ผมจำได้ถ้านับเป็น M5 นะครับตัวนี้น่าจะเป็น generation ที่ 3 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจริงๆจะมีตั้งแต่ก่อน E34 ตัวหนึ่งและ E34 แล้วก็ E39 E34 ผมพูดตรงๆผมเกิดไม่ทันพี่บางท่านอาจจะอินกว่านะครับเคยจะไปซื้อเคยจะไปหาแต่รู้สึกว่าพอมาเจอเครื่อง V8 ตัวนี้แล้วครับหลงรักเลยผมหาในอินเทอร์เน็ตนะ E39M5 นะครับผลิตมาแค่ 20,000 กว่าคันนะครับมีทั้งขับซ้ายขับขวาแล้วจริงๆมีทั้ง 2 ตัวนะครับ minor และไม่ minor แต่ที่มันต่างจริงๆคือต่างกันที่ trim ภายในเอาในประเทศไทยดีกว่าว่าคุณจะหารถที่มันขับได้ในนี้หายากนะครับวันนี้ผมเจอครับเขาเรียกว่าเพชรเคยเป็นรถแท้มาครับต้องบอกก่อนเป็นรถแท้ M5 เอาเข้ามาทั้งคันอยู่ในนี้เลยแต่เนื่องจากว่าเขามีการทำสีทำทุกอย่างใหม่ดังนั้นวันนี้ผมเจอรถที่สามารถขับได้ก่อนโปรเจกต์เราก็เลยมารีวิวให้ดูก่อนว่ารถมันน่าใช้ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าโปรเจกต์นี้สตาร์ทที่การเอารถขับได้แบบนี้ทั้งคันนะครับเดี๋ยวเราจะ restore นะครับรื้อทุกอย่างออกทำสีใหม่ผมกำลังหา body สวยๆนะครับเนื่องจาก body นี้มันเก่าแล้วจริงๆมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะรื้อแล้ว restore ใหม่จากรถที่ขับได้แบบนี้เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นยังไงแต่บอกเลยว่า V8 400 แรงม้าแม่งขับสนุกจริงครับเดี๋ยว EP ต่อไปจะขับให้ดูไปดูก่อนว่ารถสวยขนาดไหนครับ โอเคครับมารีวิวรถโปรเจกต์ผมต่อไปนะครับตัวนี้เป็นรถ M5 นะครับตัวนี้เป็น E39 เห็นแบบเรียวๆแบบนี้เลยรถในไทยเลยนะครับขับได้ปกติเดี๋ยวเราจะ restore ใหม่ทั้งคันนะครับให้ดูก่อนว่าสตาร์ทเครื่องได้ปกติเลยเป็นรถหายากมากครับผมเห็นครั้งแรกนี่ผมหลงรักเลยเครื่อง V8 เครื่องเขาเป็น S62 นะครับตัวนี้400แรงม้าแล้วเสียงอ่ะกับแรง torque เนี่ยผมว่าผมชอบมากเดี๋ยวเราจะทำการ restore นะให้เห็นสภาพเบื้องต้นก่อนนะครับคันนี้เนี่ยเอาจริงกันชนพวกนี้เป็นกันชน M แท้นะครับ ไฟนะครับเป็นซีนอนหมดแล้วเนาะเดี๋ยวเราเปิดเครื่องให้ดูนะครับเดี๋ยวดูเครื่องว่าเครื่องเป็นยังไงถ้ารหัส M รู้อยู่แล้วว่าสุดยอดนะครับ ผมหลงรักไอ้คำว่า M Power ตัวนี้มากนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง V8 S62 400 แรงม้าแล้วก็มีท่ออากาศอันนี้คันนี้จะมีของแต่งมานะคันนี้จะเป็นกรุ๊ป M บอกเลยว่าแพงนะครับแค่2อย่างเนี้ยผมก็หลักหมื่นแล้วนะ แล้วเครื่องตัวนี้นะครับขับได้ปกติสตาร์ทได้ปกติเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ โอ้โห เสียงเนี้ยเดินปกตินะครับเครื่องมีการจัดการมาแล้วนะ เสียงเครื่อง V8 มันจะแหลมมากนะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวขับให้ดู นะครับเครื่อง M มันเสียง torque มัน สะใจจริงๆนะครับรหัส M โอเคครับ คันนี้จริงๆมันมาด้วยล้อฮามันนะเดี๋ยวผมมาดูอีกทีว่าเราจะใส่ล้ออะไรนะครับเบรกก็เป็นเบรกชุด M ทั้งชุดนะครับ ช่วงล่างเนี่ยถ้าขับตอนนี้นะรถยังไม่สมบูรณ์เลยนะครับ body ทั้งหมดเนี่ยเป็น body เดิมๆนะครับแต่มันไม่สวยแล้วเดี๋ยวเราจะรื้อทำใหม่ทั้งคันนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูข้างในข้างหลังนะครับจริงๆเหมือนกับ M5 ทั้งหมดเลยกันชนท่อนะครับ ท่อเป็น AC นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการจัดการ restore ใหม่เลย นะครับอีกหนึ่งอย่างถ้าคนทำ M นะหนึ่งจุดที่แตกต่างชัดเจนนะครับ ตัวนี้ option เยอะนะครับมี GPS มีจอจากโรงงานทำเครื่องเสียงมาแล้วด้วย อีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากให้ดูนะครับคือพื้นข้างล่างครับถ้าเป็นพื้น M เนี่ยจะแตกต่างจาก E39 ปกติทั่วไปนะครับผมอาจจะยังไม่เชี่ยวชาญ E39 นะ M เนี่ยตรงกลางจะเป็น แท่นที่เป็นแท่น แบตนะครับจะอยู่ตรงกลาง คือถ้าทำเนี่ยต้องได้ถาดหลุมถาดนี้มาด้วยนะครับเนี่ยจะเป็นที่ปุ่ม M ตรงนี้มานะครับ ก็คือเอาห้องขึ้นมาปุ๊บตรงนี้จะเป็นหลุมแบตนะครับจะอยู่ตรงกลางเลย เท่าที่ผมคุยกับช่างเนี่ยท่อมันต้องตีหลบจากข้างล่างนะครับซึ่งมันจะไม่เหมือน E39 ปกติทั่วไป นะครับดังนั้นถ้าจะย้ายต้องเอามาคันแบบนี้นะครับ คันนี้จริงๆมันคือรถแท้ นะครับที่เขาทำขับอยู่ในไทยอยู่แล้วเลยนะครับดังนั้นทุกอย่างเกิดสมบูรณ์มาก เราจะมา restore ใหม่ทั้งคันนะครับ เนี่ยอุปกรณ์ทุกอย่างก็ครบอยู่เลยไปดูข้างในครับข้างในสวยมาก นะครับ ถ้าตัวสเปคเท่าที่ผมจำเท่าที่ผมเช็คนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวก่อน Minor Change นะครับ ภายในจริงๆสเปคพวกนี้เท่าที่ผมเช็คจากต่างประเทศนะ มันสั่งได้หมดนะครับ ตัวนี้จะเป็น trim อลูมิเนียมแบบนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ต่างเลยต่างจาก E39 ชัดเจนเลยคือเบาะครับ ถ้าเป็นเบาะ M แท้แบบนี้นะครับ เนี่ยตัว support ตัวนี้จะหนามาก นะครับ เนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้า ผมบอกเลยว่านั่งสบายมากนะครับ เนี่ยปรับได้ทั้งหมด กาบนะครับ ก็เป็นกาบ M5 นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์กระปุกนะครับ แท่นเหยียบเป็น AC เลย แล้วก็พวงมาลัยครับ พวงมาลัยตัวนี้เป็น พวงมาลัย M เปานะครับ เปาใหญ่ ยังไม่ใช่เปาเล็กนะครับ เหมือน E46 แล้วแต่ความชอบนะ แต่ผมว่าเนี่ย M แท้เนี่ยแบบนี้เลย ตารถนะครับ กุญแจอยู่นี่นะ เครื่องเดินปกตินะครับ คือคันนี้เนี่ย เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้ restore นะ เดี๋ยวเราจะเอามาเครื่องมาทำใหม่อยู่แล้วนะครับ โอเค ไมล์นะครับ เนี่ยขับได้ถึง 300 เลย ความร้อนปกติ คันนี้ขับได้ปกติเลยนะครับ พวงมาลัยตัวนี้ใช้ได้ปกติเลย โอเค option เยอะด้วยนะครับ เนี่ยพวงมาลัยปรับไฟฟ้าขึ้นลงได้ นะครับ ตัวนี้เป็นที่ปรับไฟ วิทยุตัวนี้เป็นวิทยุตัวเต็มด้วยนะครับ มีเครื่องเสียงปรับอยู่ นี่ครับ เบรกมือจะเป็นเบรกมือ M นะครับ จากโรงงาน หัวเกียร์ M นะครับ พวกนี้เล็กๆน้อยๆ พวกนี้ซ่อมได้นะครับ เดี๋ยวเราซ่อมให้อีกทีหนึ่ง นี่ เป็นรถตัวเองเลยนะครับ ผมชอบอยากได้มานานแล้วนะครับ นี่มีปุ่มสปอร์ตนะครับ ซึ่งสปอร์ตเนี่ยผมบอกเลยว่า ขับมันกว่าเยอะนะครับ เหยียดปุ๊บเนี่ยรู้เรื่องเลย ผมบอกเลยจริงๆ นะครับ ให้ดูภาพรวม สีดำข้างในจะดำหมดเลยนะครับ เนี่ยข้างหลังเบาะก็จะ support มากกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าก่อนที่เราจะ restore เนี่ย สภาพจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ช่วยแชร์ดีกว่าว่าผมจะทำสีอะไรดีครับ ครับรถขับได้ปกติเลยนะครับเนี่ย โอ้โห เสียงเครื่อง V8 เนี่ยใช้ได้เลยนะครับ รถขับได้ดีเลยแต่แค่ เดี๋ยวเรามา restore ใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูว่า restore เสร็จแล้วเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยว step ต่อไปครับ เราจะทำการ restore แล้วเราก็จะทำการรื้อนะครับ เดี๋ยวเสร็จจะขับให้ดูครับว่ามันขับเท่ขนาดไหน ใครอยาก restore โปรเจกต์แบบนี้นะครับ โดยเฉพาะ BM นะครับ โดยเฉพาะซูเปอร์คาร์เก่าๆ ทักคอมเมนต์หรือ add ไลน์มาได้นะครับ ผมเจ็บเองนะ จริงๆ ใช้เงินตัวเองหมดเลยนะครับ จริงๆ คันหนึ่งทำไม่ได้ง่ายนะ ผมบอกอย่างนี้ ถ้าคนไม่มีประสบการณ์ก็อาจจะโดนนะครับ ขนาดผมยังโดนมาเยอะแล้วเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจอยากให้ผมรีวิวรถอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง KNOW Name แล้วก็โปรเจกต์ทั้ง M3 M5 นะครับ แล้วก็ Evolution ของผมด้วย สุดท้ายนี้สวัสดีครับ เราเอารถมาจอดที่อู่สีแล้วนะครับ รอดูต่อไปว่าโปรเจกต์เริ่มจะเป็นยังไงบ้าง